ช้างบ้านช้างตระกูลแสน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันใส่บาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และยังใจ๊งวงชูธงชาติไทยส่งกำลังใจให้กับทหารในการสู้รบ คุณผู้ชมต้องช่วยกันแชร์ข่าวนี้ออกไปนะครับ ที่บริเวณหน้าปางช้างบ้านช้างตระกูลแสน ดูช้างดูดอย ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทีมควานช้างพร้อมกับช้างภายในปางจำนวนหลายเจือก นำโดยพลายวาเลนไทน์ พลายงาม พลายแสนตัน พังมีนา พังเหมยลี่ พังใบตอง และพลายดูดอย ก็ได้ร่วมกิจกรรมหัวใจรักชาติ ตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หลังจากเสร็จพิธีตักบาตรแล้วนะครับ ทีมควานช้างและช้างกู้เจือกได้ร่วมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ส่งกำลังใจให้กับพี่ชายแดน ทหารชายแดนนะครับ ซึ่งก็มีการแสดงท่าทางเคารพ และชูธงชาติไทยร่วมกันภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพัน และพลังแห่งจิตอาสาเพื่อชาติ กิจกรรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจที่จะใช้พลังของช้างไทยในการแสดงความจงรักภักดี และส่งแรงใจไปยังเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนที่เสียสละเพื่อความสงบสุขของประเทศ ปางช้างดูช้างดูดอยถือเป็นหนึ่งพื้นที่ที่มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ช้างไทยและเชื่อมโยงบทบาทช้างเข้ากับกิจกรรมจิตอาสาและความรักชาติอย่างต่อเนื่อง โดยกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยว เครือข่ายอนุรักษ์สัตว์ป่าจำนวนมากที่เดินตามมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวครับ